ห้ามหลอกเลียนแบบนะ
ไหนมันอยู่ไหนฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เซ็งเลย
ปล่อยไปเถอะนะ ยอมเลยเนี่ย
ปล่อยไปปล่อยไป เอาพาดคอเลยพาดคอเลยพาดคอนะ เอาพาดคอเลยเอ้ย พาดคอเลย
ตายหาเลย
โอ้ยจบเลยหมองูไปพาดคอพาดคอเลย
กัดเอา
จับจับปากกันเลย เอาเนี่ยเอาพาดคอพี่ใหญ่ก็ได้อะ เออเข้าท่านะ